อีหยังอะนะ
ตำหน่อไม้ส้ม
ตำหน่อไม้ส้ม อันนี้ถั่วแจ่ว ตำใหม่บ่
โดย
อันนี้แม่เจ้าซื้อเอาบ่ข้าวนี่
โดย
จักโลแต่ละมื้อแม่เจ้าซื้อมาน้องละ
5 โล
5 โล
โดย
ถ้าบ่มีเงินซื้อได้จ้ะน้องละ
ก็ไปขอ
ขอนำไผนะ
นะขอนำเขา
ขอนำ
ขอนำแม่ใหญ่มันเถื่อแม่ใหญ่บ่มีก็บ่ได้ขอ
ขอนำมา
ขอนำพวกอานี่แหละ
โอ้ ในหมู่บ้านนี่บ่
ทุกมื้อนี้บ่มีแล้วบัด เขาปะแล้วเขาบ่ให้เป็นพี่น้องกันแล้ว
ไผปะนะ
พวกอานี่แหละ
โอ้ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านเฮาอีกแล้วโดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็มาหาทั้งครอบครัวของแม่ขันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อก่อนนี่สาวบัวมาก็บ่เจอ ทั้งแม่ของน้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวบัวก็เลยถือโอกาสแวะเข้ามาเยี่ยมยามทั้ง ครอบครัวของแม่ขันอีกเทื่อนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดเฮาไป ทักทายสบายดีกับเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าตอนนี้ก็เห็นแต่ ลูกชายเพิ่นเนาะอยู่พ่อแม่พี่น้องก็บ่ฮู้ว่าทั้ง แม่คันนี่สิอยู่หรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปโอ้ลมกับทั้ง น้องไผก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวบัวเข้าไปหาทั้ง
ก็โอ
ครอบครัวของน้องไผเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็คือเฮือนซานของน้องไผเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็ดเจ้าบ่นี่น้องดะ อ่ะสบายดีน้องละ โดยสบายดีน้องไผ สบายดีน้องละ โดยป้าขึ้นไปนั่งน้ำเอื้อยเจ้าผู้ป้า <laughs> เนาะ ให้แม่เจ้าได้สน้องละ
ไปเฮ็ดงานซื้อข้าว
ไปเฮ็ดงาน
โดย
ไปเฮ็ดงานอยู่ใช่นะ
เฮ็ดงานรับจ้างเกี่ยวข้าว
โอ้รับจ้างเกี่ยวข้าว อยู่แต่ชุมเจ้าบ่มื้อนี่
โดย
เพิ่นไปแต่เช้าผู้บ่
โดย
ให้เจ้าบ่ได้ลงเรียนบ่ซะ
จักหน่อยก็ลงแหละให้น้องกูได้เอาถ่า
โอ้ให้น้องไผ่เพิ่นเอาท่า
โดย
พากันกินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
กินเจ้าข้าวกับแจ่วพริก
เจ้าหมกพริกคือเก่า
โดย
แม่เจ้าบ่ได้ชื่อของกินไว้ให้บ่ซะหึ
โดย
บ่น้องละ
บ่
เพิ่นบ่อยากกินนมบ่ผู้น้อยนี่หึ
ก็อยากอยู่
หากเพิ่นยังกินนมแม่เจ้าบ่
บ่ กินนมอันนั้นดอกกามะลิ
โอ้ คู่มื้อนี่เพิ่นก็ยังกินอยู่บ่
โดย
ให้ชาผู้หนึ่งได้ชาผู้หนึ่งไปใช้ชาน้องไผฮะ น้องเจ้าไปใช้ผู้หนึ่งนะ
ไปเลี้ยงงัวนำแม่ใหญ่
ไปเอาฟืนเลย เฮาว่าสิไปเลยอันนั้น บัดอันนั้น เห็นอันนั้น อ้ายเฮาเอาน้องเฮาไปให้ เฮาก็บ่ได้ไปบัดนี้
โอ้ ก็คือน้องเจ้าอีกผู้หนึ่งนี่ไปหาฟืนนำแม่ใหญ่
โดย
โอ้ ก็มีแต่เจ้าเอาน้องบ่มื้อนี้ แม่ใหญ่บ่ได้เอาซอยบ่ จักโมงเพิ่นมา แม่ใหญ่เจ้า
เดี๋ยวลาวก็มาแหละ ลาวก็มากินข้าวแล้วจักหน่อยกะ
โอ้ เพิ่นบ่ได้ถือข้าวไปบ่
โดย
ลาวถือแต่น้ำไป ลาวไปแต่เช้าพุ้น
บ่ได้ถือข้าวไป มากินอยู่เฮือนเนาะ
โดย
ก็คือเจ้าเอาน้องมื้อนี้กะ แต่ละมื้อนี่คือเอาน้องให้แม่เจ้าไปเฮ็ดเวียกบ่น้องละ หึ ให้หันหน้าหาเอื้อยแน่ ก้มเฮ็ดหยังหน้าน่ะ หึ บ่ เพิ่นอยู่นำเจ้าบ่ได้ให้บ่
เทื่อก็
โดยล่ะวะ <laughs> งึกหัวเอื้อยบ่ฮู้ได้งึกหัวเนาะ
โดย
อ่ะ นั่งดีๆ น้องละ น้องเจ้ากินข้าวกับหยังซะ
แจ่วพริกกัน
เพิ่นกินได้อยู่บ่
กินได้ มันมีก็ให้จ้ำเกลือ
วายเกลือให้เพิ่น
โดย
น้องไผ่นี่บ่ย้านดอกเนาะ เพิ่นชินได้กินแจ่วพริกนี่ บ่น้องละ ฮะ ฮั่น งึกหัวอีกแล้ว <laughs> เอ้ย
โดย เนาะ
เป็นหยังเจ้าคือบ่อยากลงเรียนนำเอื้อยเจ้าฮะ บ่มีไผเอาน้อง เจ้าอ่านได้อยู่บ่น้องละ
อ่านบ่อยากเป็นปานใด
เจ้าอยู่ห้องหยังอะนะ
ห้อง ป.2
โอ้ ยังนั่นอยู่ เดี๋ยวเฮียนไปเรื่อยๆ
โดย
เดี๋ยวก็อ่านได้
โดย
เจ้านี่ป้าให้อันผู้นี้น้องเจ้าบ่ น้องติดเจ้าบ่
โดย
น้องไผ่นี่นอนนี่บ่น้องไผ่
บ่ นอน
นอนนำแม่ใหญ่
นอนนำแม่ใหญ่ บัดเจ้าเลยจ้ะ
นอนอยู่นี่
นอนจักคนอยู่ดีนะ
ห้าคน
ห้าคน
โดย
มันเป็นหยังอันน้องผู้นี้คือบ่นอนอยู่นี่
มันเต็ม มันบ่มีคนอันนั้น มันน้อยเกิน
อีหยังน้อยเกินนะ
เพื่อนเตียงอยู่แล้ว
เตียงน้อย
โดย
มุ้งบ่พอกันบ่
โดย
น้องไผ่ก็เลยไปนอนนำแม่ใหญ่
โดย
เจ้านอนอยู่นี่กับแม่ห้าคน
โดย
บัดอ้ายเจ้านอนใช้นอนเฮือนอีกหลังนี่บ่
โดย
อันนี้เฮือนหลังนี่ของไผนะ
ของป้า
ของป้า
โดย
เจ้าของเพิ่นไปใช้จันน้องละ
อยู่โรงงานถ่านพุ้น
โอ้ เพิ่นบ่ได้นอนนี่ก็เลยให้อ้ายเจ้าไปนอน
โดย
ที่แคบเนาะ ไปคู่มื้อบ่แม่เจ้านะ
ไปຄູ່ມື້.
หาเงินซื้อข้าวได้เนาะ
โดย.
มื้อนี้นะเพิ่นไปเกี่ยวข้าวบ่
โดย.
มื้อก่อนไปเก็บถ่าน
โดย.
บัดเอื้อยเจ้าหั่นเด้ซะ ยังอยู่ไสนะ อยู่โรงงานถ่านพู้นบ่
โดย.
แม่เจ้าไปกับไผนะน้องละ ไปเกี่ยวข้าวมื้อนี้
ไปกับอ้าย
อ้าย
โดย.
อ้ายเจ้าอีกผู้หนึ่งหั่นบ่
โดย.
วันเท่าใดนะ นั่งดีๆ น้องละ นั่งดีๆ นั่งดีๆ เด้อ เดี๋ยวสิเอาขนมให้กิน นั่งก่อน นั่งดีๆ ขี้ดื้อบ่ได้กินขนม <laughs> อิ่มแล้วบ่กินข้าวนะ
โดย.
จ้ำแจ่วบ่น้องไพ ให้แจ่ว ถ้วยแจ่วเจ้าเด้ ให้เอื้อยเบิ่งดู แห้งกะแล้งแนบจักเบิ่ง ถ้วยแจ่วตั้งแต่มื้อนั้นบ่นะ อีหยังนะ ปืดเบิ่งดู
ไม่
อีหยังอะนะ
ตำหน่อไม้ส้ม.
ตำหน่อไม้ส้ม อันนี้ถ้วยแจ่ว โดย ตำใหม่บ่ ให้ข้าวเจ้ายังมีอยู่บ่ ไขให้เอื้อยเบิ่งดู โอ้ เบิ่งหั่น อัดไว้ซะน้องละ <laughs> ปกไว้ย่านกะแล้งบ่
ไก่ขึ้นมา
โอ้ ไก่ขึ้นมา
โดย. บางมื้อบ่เฝ้าก็ไก่ขึ้นมาขี้ใส่.
ไ
ก่บ่มีพอโตดอก มีแต่ไก่เขา
ไก่เพิ่น
โดย.
โอ้ อันนี้แม่เจ้าซื้อเอาบ่ข้าวนี่
โดย.
จักโลแต่ละมื้อแม่เจ้าซื้อมาน้องละ
5 โล.
5 โล.
โดย.
ถ้าบ่มีเงินซื้อเด้ซะน้องละ
ก็ไปขอ.
ขอนำไผนะ
นะ ขอนำเขา
ขอนำ
ขอนำแม่ใหญ่ บางเทื่อแม่ใหญ่บ่มีก็บ่ได้ขอ.
ขอนำมา
พวกอานี่แหละ.
โอ้ ในหมู่บ้านนี่บ่
ซุมื้อนี้บ่มีแล้วบัด เขาปะแล้ว เขาบ่ให้เป็นพี่น้องกันแล้ว.
ไผปะนะ
พวกอานี่แหละ.
โอ้
มาละ มา มาใส่ไปเลยเพิ่น.
อย่าเพิ่นดอก อย่าเพิ่นดอก ให้เพิ่นดิ้นหั่นแหละ
ขี้ดื้อ.
อีกผู้หนึ่งก็ไปเอาฟืนนำแม่ใหญ่เนาะ
โดย.
น้องไผ่นี่ก็เอาน้อง ส่วนเจ้าก็โรงเรียน
มันจังไป โดย มันขี้ดื้อ.
โอ้
และนำใหญ่เฮาบ่ให้น่ะอยู่
เพิ่นขี้ดื้อแล้วบ่ให้อยู่ เจ้านี่คนฮู้ได้เอาน้องบ่น้องละ แม่นบ่
ลูกมาอยู่สองคน
อยู่สองคน <laughs> อยู่หลายคนตีกันเนาะ พุ่น ไผดอกเพิ่นบ่ให้
โดย.
อยู่นำน้องไผ่เพิ่นบ่ได้ให้บ่
ให้อยู่
ให้กะอยู่เอาเนาะ
โดย กินนมแล้วก็หลับ.
กินนมแล้วก็หลับ
โดย.
ซื้อนมเป็นแบบใดนะ เป็นแบบกระป๋องหั่นบ่
ป๋องเล็ก ป๋องนมดอกกามะลิ
โอ้ แล้วก็ชงให้เพิ่นกิน
โดย.
น้องไผ่กินข้าวอิ่มแล้วบ่น้องละ
โดย
มื้อนี้เอื้อยซื้อปิ้งไก่มาฝาก ซื้อปิ้งไก่มาเท่าไรก็ว่าจ้ำแต่แจ่วหมากพริก ซื้อปิ้งไก่บัดนี้ จ้ำกับแจ่วหมากพริก <laughs> เนาะน้องละ
โดย
เอ้ พุ้น นอนกันห้าคนเนาะ ทางน้องไผ่ก็เมือนอนนำแม่ใหญ่
โดย
เพราะว่ามุ้งเพิ่นก็หลังน้อยแน่ มุ้งขาดแน่
แม่ขี้ดื้อกว่า
จะหน่อยช่วงหน้าหนาวอีกแล้ว เบิดเท่านั้นบ่ผ้าเจ้าน่ะน้องละ
โดย
ช่วงหน้าหนาวนี่ โอ้ย หนาวแล้วเนาะ
โดย
ต้องเป็นผ้านวมผ้าใหญ่เลยจังบ่หนาว เอากระสอบบ่หยิบขังนะ
โดย
อยู่ดีๆ น้องละ อยู่ดีๆ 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 เด้อ จับเมือได้ เมือบ่ เมือนำบ่ หึ เมือนำบ่ สิเอาเมือได้นี่
เอา สิเอาเมือ
อยากเมือนำอยู่บ่
นั่งอยู่ดี นั่งอยู่ดีวะ
นั่งดีๆ นี่เอื้อยซื้อนี่มาฝากนี่ นี่กินบ่นี่ ทอดกล้วยนี่ ฮะ เอามาถูจาเอาก่อนไว้ มาถูจานี่
นั่งกันตักเองนะ
ถูจาก่อนไว้ ถูจา ถูจาลูก ถูจา ถูจาไว้
ยกไว้
เอาบ่นี่
ถูจาไว้
เอาบ่
ถูจา ถูจา
อ่ะ
จับเอา ขอบใจเด้อ ยกมือวะ ยกมือ
เอาอีกบ่ขนมนี่
ยกมือวะ ยกมือ
ปิ้งไก่ กินบ่ปิ้งไก่นี่น้องไผ่ นะ
กิน
ไปซื้อมาฝาก
เอาให้
หอยไว้ดีๆ เด้อ จำเจ้ากินกะ
เอา กินมานี่
กินบ่เบิดกะไว้ หอยไว้ สิปิ้งไก่
กินมาใส่
กินแล้ว
อ่ะ นกมือเอาเจ้านะ
นะ
โดย อ่ะ ปิ้งไก่กับขนม
ดูยา
ดีใจอยู่บ่นี่ฮะ
ดีใจ
แซ่บบ่ทอดกล้วยฮะ แซ่บ อย่าดื้อเด้อ เอาน้องจับดีเด้อ เบิ่งน้องแล่นออกมาทางเด้ แซ่บบ่ฮะ
แซ่บบ่เด้อ
เอาเจ้าบ่กินบ่นะฮะ
โดย นี่ให้น้อง
มาให้น้อง เอาเจ้าอยากเจ้าก็กิน กินโลดแล้วเจ้าอยากนะ แมวก็อยาก <laughs> ยาเพิ่นเด้ เลี้ยงแมวจักโตนะฮะ
แมว แมวหมู่
โอ้ แมวเพิ่น
โดย
แต่เพิ่นเคยมาได้นี่เนาะ
โดย เพิ่นอยู่ได้ในนี่ประจำ
โอ้ เพิ่นเคยมา
โดย บ่ได้เมือเฮือนจักมื้อ
บ่
โดย
<laughs> เอ้ย ถูจาก็บ่เป็นนี่
คือยาวนะ ไปกัน
<laughs> ยาเพิ่นดอก <laughs> เพิ่นกิน เดี๋ยวเพิ่นสิให้
แซ่บบ่ กินกิน
เจ้าอยากเจ้าก็ไขกินโลดปิ้งไก่นะน้องละ กินกับเอื้อย กินแล้วก็
กินจ้ะ บ่ บ่ข้าวกิน
อ่ะ
กินแล้วก็จั่งได้ลงเฮียน
เอาเนี่ยไป แล้วบ่มีกินอยาก
ดีใจบ่เอื้อยมาหานี่
ดีใจ
ดีใจ แม่เจ้าก็บ่อยู่
เอาอีกบ่ขนมกล้วย
เอาอีกบ่ อิ่มแล้วบ่
จับกินแล้ว
โรยแล้วว่ะ <laughs> และเอื้อยบอกว่าให้เข้าโรงเรียนนะ
บ่มีเงินแหละจะบ่เข้า
โอ้ บ่มีเงินก็เลยบ่เข้า เข้าผู้เดียวพอบ่
โดย
เจ้าอยากเข้าบ่นี่ เจ้าอยากเข้าโรงเรียนบ่
โดย
แม่เจ้าก็เลยให้เจ้าเข้าโรงเรียน ให้น้องไผ่เพิ่นเอาน้องบ่
โดย
ดีแหละน้องละ จั่งได้เขียนเป็นอ่านเป็น
แม่ก็บ่อยากให้อันนั้นเขาดอก อีตอนนั้นก็อาจจะเอาว่าอันนั้นดัก นี่แม่เจ้า 5,000 แล้วแต่จะไปก็เจ้า
ไผมาถิ่มใส่นะ
เพื่อเงินกับเจ้าเฮีย
เงินกับเจ้าเฮีย
โดย แต่เขาได้เก็บ
กับเจ้าได้เก็บ
โดย
ไผได้เก็บนะ
หมู่คู่นั่นแหละได้เก็บ
นะ
กินรถ
กินโลดน้องละ
ส่งมาเมียจุกไปเลย
เจ้า
กินที่ไหนก็กิน
เจ้าบ่อยากบ่ซะ เจ้าอยากเจ้าก็กิน เพราะว่าปิ้งไก่เอื้อยซื้อมาสองปิ้ง
แต่บ่
กินข้าวอิ่มแล้วจั่งโรงเรียน
กินบ่อื่นข้าว
มากินอีกแล้ว
เจ้าอยู่เฮือนใหญ่อั่น แม่ใหญ่เจ้าเฮ็ดหยังสู่กินนะน้องละ
เออ กะแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โดย
มื้อนี้ต้ม
มันมื้อว่าบ่มีแนวกินก็จ้ำแจ่วพริกคือกัน
โดย โดย <laughs> เนาะ ว่าสิมาหาแม่เจ้า แม่เจ้ามีแต่ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย บ่มีมื้อพักดอก บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
โดย
หามาอันนั้นได้มื้อหนึ่งก็อันนั้น เฮาบ่ได้ซ้ำเงิน
ไปหาซื้อหมี่ซื้อหยังมากิน
โอ้ ข้าวเลยจ้ะ
ข้าวก็มันเหลือเงินบ่พอก็ไปซื้อ ซื้อหมี่เอา
ซื้อหมี่มาต้ม
โดย
ปันกันกิน
เงินบ่พอ อันนั้นมื้อใด อันนั้นซื้อหมี่ บ่ซื้อก็เงินบ่พอ ข้าวเบิดก็อันนั้นติดเอา
ติดหนี้เอา จักโลล่ะ
ฮะ ซื้อจักโลเหรอ
5 โล
5 โล
โดย
แล้วมากินจักมื้อละ 5 โลน้องละ มาได้จักมื้อนะ
มาได้สามมื้อ
สามมื้อ
โดย
ซื้อ 5 โลมา ໜຶ້ງ.
ໂດຍ.
ສູ່ກັນກິນໄດ້ສາມມື້.
ໂດຍ.
ເບິດກໍຄືວ່າຫາຊື້ໃໝ່.
ໂດຍ.
ຫາເງິນບໍ່ທັນກໍຄືໄປຂໍບໍ?
ໂດຍ.
ຕ້ອງນັດໄວ້ລ່ວງໜ້າແລ້ວ ມາຈັ່ງເຈີແມ່ເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ. ແຊບບໍ່?
<laughs> ແຊບບໍ່? ຫື? ເດ້ ເພິ່ນບອກໃຫ້ທຸຈາບໍ່ທຸ ເທື່ອໜ້າບໍ່ຊື້ມາໃຫ້ອີກ ກິນອີກແລ້ວບັດນີ້. ໃຫ້ດອກເພິ່ນກິນເກັ່ງ.
ບາງເທື່ອຢາກກິນນົມເດັກນ້ອຍກະບໍ່ມີເງິນກະບໍ່ໄດ້ກິນ ບໍ່ມີເງິນກະໄຫ້.
ເພິ່ນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຫາກແມ່ເຈົ້າຊື້ມາ ຊື້ນົມຫຍັງ?
ນົມດອກກາມະລິເຕັມແກ້ວຄ່ະ.
ແລ້ວເພິ່ນ
ບີບໃສ່ເຕົ້າແລ້ວກະຊົງ ກິນບໍ່?
ປ໋ອງໜຶ່ງໄດ້ຈັກມື້ນ້ອງລະ?
ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ.
ຫຼາຍມື້ເຕີບ.
ໂດຍ. ເພິ່ນບີບໝຸ່ນເບິດແລ້ວ.
ນ້ອງເຈົ້ານີ້ບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່ ນົມແມ່ເຈົ້ານະ?
ເພິ່ນບີບໝຸ່ນເບິດແລ້ວ.
ບໍ່ນ້ອງລະ? ເພິ່ນອອກແລ້ວແຕ່ນົມແມ່ເຈົ້າ.
ອອກແລ້ວ.
ກິນນົມປ໋ອງ.
ກິນນົມປ໋ອງ ເພາະວ່າໄປເຮັດວຽກໄດ້ງ່າຍເນາະ.
ມາກິນ ກິນເລີຍ ໄປພານ້ອງໄປກິນນ້ຳປະ.
ຈັກມື້ເດີ ເອື້ອຍຊິເຂົ້າມາຫາແມ່ເຈົ້າ.
ພານ້ອງໄປກິນນ້ຳ.
ຕ້ອງໂທນັດໄດ້ເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ບໍ່ນັດນີ້ບໍ່ເຈີໄດ້ແມ່ເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າຢາກເຈົ້າກໍໄຂກິນ ກິນອີ່ມແລ້ວຈັ່ງໄປໂຮງຮຽນເດີ.
ໂດຍ.
ໄປຄູ່ມື້ບໍ່ໂຮງຮຽນເຈົ້າ?
ໂດຍ.
ຕອນເຊົ້າຕອນແລງ.
ໂດຍ.
ກໍຄື
11 ມື້ວັນເສົາວັນອາທິດກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ພັກ.
ກໍຄືອັນກາງເວັນນີ້ເຈົ້າມາກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນບໍ່ນ້ອງອະ?
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ຫໍ່ໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າໂຮງຮຽນຂອງນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ໄກປານໃດ. ເຈົ້າຊື່ຫຍັງເອື້ອຍ ລືມຊື່ເຈົ້າໄດ໋.
ລະມອນ.
ນ້ອງລຳມອນ.
ໂດຍ.
ນ້ອງລຳມອນ ຫຼືວ່ານ້ອງໄພເນາະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ເຮືອນເອົານ້ອງ. ຖ້າຄືເປັນມື້ວັນເສົາວັນອາທິດເດ້ ຖ້າເຈົ້າໄປໃສປົກກະຕິນ້ອງລະ?
ວັນເສົາວັນອາທິດກໍເອົານ້ອງ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປນຳແມ່ເຈົ້າເນາະ?
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດວຽກນຳແມ່.
ໂດຍ.
ວັນເສົາວັນອາທິດແມ່ເຈົ້າກໍໄປ.
ໂດຍ. ໄປບໍ່ພັກຈັກດີ້.
ເພິ່ນບໍ່ພັກຈັກດີ້.
ໂດຍ.
ໃຫ້ໄປກິນນ້ຳໃຊ່ນັ້ນນ້ອງລະ? ນ້ຳຝົນບໍ່?
ພານ້ອງກິນມາຫຼິ້ນຢູ່ເທິງທີ່ບັດນີ້ແລ້ວ.
ນ້ຳສ້າງ ນ້ຳຝົນບໍ່ຕົກກະ ນ້ຳສ້າງ.
ຖ້າຝົນບໍ່ຕົກກິນນ້ຳສ້າງ.
ຊຸມື້ນີ້ກິນແຕ່ນ້ຳສ້າງ.
ກິນນ້ຳສ້າງ.
ໂດຍ.
ນ້ຳຝົນເບິດແລ້ວບໍ່?
ເບິດແລ້ວ.
ໂດຍ.
แต่มือก็พากัน
นั่งดีๆน้องละ
แต่มือก็พากัน
ยังเจ้าจีกออกบ่ส่งเจ้านะ
มันขาด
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 โดย
ยิบแล้วเทื่อหนึ่งแล้วมันขาดอีก
ยิบเทื่อนึงแล้วขาดอีก
มือก็ย่างไปผู้สารกะโกดผู้ไกลเติบ
ไกลบ่
โดย
ไปหาบเอา
โดย
บัดน้ำ
ลงไปอาบเลย
น้ำใช้ได้จ้ะน้องละ
บ่เฮ็ดแล้วกินบ่
น้ำใส่กับน้ำสางคือกัน
กินดีมะ
เอา
กินตัวนี้บ่
เอากล้วยเพื่อให้เพิ่นก็ได้
บ่กินบ่อิ่มเลย
กินตัวได้นะฮะ
อิ่มเลย
อิ่มได้
แต่มึงกินโลดอันนั้นปิ้งเลย
เพิ่นอยากกินตัวนี้บ่
บ่ตัวนี้ปิ้งไก่บ่กินบ่แม่นกินกับข้าวล่ะแม่นกินกับข้าว
บัดมึงสิโรงเรียน ดีใจ บัดมึงสิโรงเรียนมึงกินได้แต่ปิ้งไก่
ป้อนเพิ่น
กินข้าวบ่
อยากกินข้าวบ่
<laughs> ถือเอาเออถือ อ่ะอุ้มเอานี่ <laughs>
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในเอื้อยสิ แวะเข้ามาอีกเด้อจ้ะน้องละเด้อ
โดย
มื้อนี้กับแม่เจ้าบ่อยู่เลย เดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นกินข้าวแล้วก็ไปโรงหำโรงเรียนเนาะ
โดย
บ่ายโมงหนึ่งบ่ไปโรงเรียน
โดย
อ่ะเอื้อยกลับก่อนเลยจ้ะน้องละเด้อ
โดย
โดยอ่ะสบายดีน้องละ
สบายดี
โดยอ่ะสบายดีเด้อน้องไผสบายดีโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวบัวก็แวะมาเยี่ยมยามทางครอบครัวของน้องไผ่เพิ่น ก็ มีแต่น้องไผ่เนาะหรือว่า เอื้อยของน้องไผ่เพิ่นทางแม่ของน้องไผ่เพิ่นก็บ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าไป รับจ้างเกี่ยวข้าวหาเงินหรือว่ามาซื้อข้าวเนาะ ปกติก็ทางแม่น้องไผ่เพิ่นนี่สิไปเก็บถ่านพ่อแม่พี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ถือว่าช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเนาะก็ถือว่าไปรับจ้างเกี่ยวข้าว ถ้าบ่ไปก็บ่มีเงินหรือว่าหาเงินมาซื้อข้าวหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็น่าเห็นใจทั้งครอบครัวของน้องไผ่เพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือทั้งครอบครัวของน้องไผ่นี่ก็อยากให้สาวบัวเป็นสะพานบุญก็ยินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็ยินดี ที่จะเป็นสะพานบุญให้กับทั้งครอบครัวของน้องไผ่เนาะเพราะว่าครอบครัวของน้องไผ่นี่ก็ถือว่า ขาดเคินหลายที่สุดก็คือข้าวหรือว่าจะเป็น ผ้าห่ม มุ้งหมอนที่นอนนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวของน้องไผ่เนาะ มามื้อนี้ก็บ่เจอแม่เพิ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อน ก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะ สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี